Robux พิษน่ะมันอันตราย แต่ถ้าไม่อยากพังทลาย ร้านนี้เลย reaperx Shop ร้านเติม Robux ราคาสุดมิตรภาพ ที่เปิดให้บริการแล้วทั่วราชอาณาจักร ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ สวัสดีเพื่อนๆดีนั่นแล้วทุกคนเลยครับโอ้เย่อยู่ผมเองครับไมกี้ครับแล้วก็ผองเพื่อนเรา เอฟ ซี นะครับที่อยู่ในเซิร์ฟเดียวกันเลยครับผม <laughs> ตอนแรกผมนึกว่าจิริยะคือตัวสุดท้ายแล้วนะครับโผล่มาอีกตัวนึงนะครับนั่นก็คือคุมะนะครับเออผมไม่แน่ใจว่าชื่อจริงๆของพี่แกเนี่ยชื่ออะไรขอเรียกว่าคุมะหรือตัวหมีนั่นเองครับผมจากอนิเมะนะครับ One Piece นั่นเองเราจะมาทำการสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเอาเอาในส่วนของช่องนี้ก่อนแล้วกันนะครับสุ่มไปสำหรับคุมะนะครับปั๊บปั๊บคลิปวิดีโอนี้อาจจะไม่ลีลามากนะครับเพราะว่าเอาจริงเนี่ยผมเริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> วันนี้ทำหลายคลิปจัดอ่ะจัดไปเลยสุ่มแบบเร็วสิ โอเคครับตอนนี้ก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้น่าจะเป็นแพ็คที่สามของผมนะครับอ่ะได้มาแล้วทีนะครับสำหรับตัวละครคูมานครับโอเคเป็นแพ็คที่สามอย่างที่ผมคิดไว้เลยเราสุ่มสามสิบครั้งด้วยกันนะครับจนกว่าจะได้ครับงั้นเราตัดฉากไปการรีวิวกันเลยละกันงั้นผมนะครับจะเริ่มวางตัวละครอย่างคูมะกันเลยนะครับราคาวางเริ่มต้นของคูมะนะครับอยู่ที่หกร้อยกันเลยครับผมมันก็วางไปสำหรับตัวละครนี้นะครับมาเรียกได้ว่านานๆทีนะครับจะเจอแล้วนะครับสำหรับตัวละครห้าดาวนะครับที่มากกว่าราคาห้าร้อยนะครับผมจะอัพไปหนึ่งขั้นนะครับผมตอนนี้ damage เริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ speed อยู่ที่สี่นะครับระยะอยู่ที่ยี่สิบสี่ครับอัพไปห้าร้อยห้าสิบอัพไปครับผมเพื่อโจมตีในส่วนของตัว power ด้วยนะครับอันนี้ผมวางรอยกันหลังไว้นะครับไม่ต้องสงสัยนะครับตอนนี้นะครับอัพขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่หกร้อยนะครับ skill ของพี่แกเนี่ยก็ตามในตัวอนิเมะเลยนะครับคือการปล่อยพลังแบบนี้นะครับผมในส่วนของตรงนี้ผมจะอัพไปอีกขั้นหนึ่งเลยใช้เงินอยู่ที่หกร้อยจัดไปครับผมตอนนี้นะครับ damage ของขั้นที่สองนะครับอยู่ที่เจ็ดร้อยกว่าๆนะครับเรียกว่าเจ็ดร้อยกว่าละ speed อยู่ที่สี่นะครับระยะอยู่ที่ยี่สิบแปดกันเลยครับผมงั้นอัพไปอีกหนึ่งขั้นนะครับรูปแบบการโจมตีของพี่แกเนี่ยจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย แต่ damage นะครับเพิ่มมาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆโอ้โหเรียกได้ว่าคุ้มเลยครับอัพ หนึ่งพันสามร้อย damage เพิ่มขึ้น หนึ่งพันแปดร้อย ครับจัดไปสำหรับขั้นที่สามครับผมแอนิเมชันการโจมตีนะครับก็จะเปลี่ยนไปจะเป็นหมีแบบว่าหมัดใหญ่ๆแบบนี้นะครับตอนนี้นะครับ skill เนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าวิแล้วนะครับในส่วนของระยะการโจมตีอยู่ที่ยี่สิบสี่ damage อยู่ที่ สองพัน อุ้ยเดี๋ยวนะ damage ถือว่าแรงครับตอนแรกเนี่ยผมเซอร์ไพรส์กับอาจารย์จิริยะแล้วนะครับพอมาเจอ damage ของคูมานะครับแรงกว่าอีกเพื่อนๆสำหรับขั้นที่สามเท่านั้นเองครับแล้วตูเหมือนว่าตัวนี้เนี่ยจะอัพได้ประมาณหกขั้นเช่นเดียวกันครับผมงั้นเราจะอัพไปเลยสำหรับอีกขั้นหนึ่งนะครับใช้เงินอยู่ที่ สองพันสามร้อย นะครับแต่ damage เนี่ยได้อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่นานๆที่จะเห็นนะครับว่าเราใช้ราคาอัพน้อยนะครับแต่เราเนี่ยได้ damage เยอะกว่าในราคาอัพนะครับไม่งงนะจัดไปสำหรับ สองพันสามร้อย ครับผม skill ก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับเออเดี๋ยวนี้ผม อัพในส่วนของลอยหน่อยเลยเดี๋ยวลอยจะตีไม่เข้าไม่ใช่อะไรหรอกการโจมตีก็จะเปลี่ยนไปแบบนี้นะครับอ่านี่ครับจะรวบรวมแบบว่าพลังหมีจากท้องฟ้านะครับในส่วนของการโจมตีนะครับก็จะเปลี่ยนไปแล้วจะเป็น เอ โอ อี ในรูปแบบใหม่แบบนี้นี่เองครับผมโอ้โหดูนะครับ skill ถือว่ากว้างมากเลยในวงเวท <laughs> วงเวทในวงแบบนี้นะครับเราอัพในส่วนของขั้นที่ห้าเลยนะครับใช้เงินอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ damage ได้อยู่ที่ สามพัน เฮ้ยยิ่งอัพนะครับดูยิ่งอัพยิ่งถูก damage ยิ่งได้มากขึ้นนะครับจัดไปสำหรับขั้นที่ห้าครับผมวงนะครับก็จะกว้างแบบนี้เลยนะครับ skill cooldown ไปหนึ่งโจมตีอยู่ที่สิบวิเอ้ยเดี๋ยวโจมตีตัว แอร์ได้ฮัลโหลดีครับแม่จริงๆเนี่ยผมควรจะมาทดสอบนะครับตัวละครอื่นๆเนี่ยในด่านที่มันสามารถมีเอ่อตัวแอร์ออกมานะครับเพื่อจะดูว่าตีตัวแอร์ได้หรือเปล่านะครับผลสรุปนะครับตัวนี้ตีตัวแอร์ได้ด้วยนะเพื่อนๆหลังจากที่ผมได้ลองดูแล้วนะครับอือหือ damage ตอนนี้นะครับอยู่ที่ แปดพัน กว่าเลย แปดพันสองร้อย นะครับ skill นะครับอยู่ที่ประมาณสิบวิด้วยกันนะครับระยะอยู่ที่หกสิบสองนะครับอัพไปสำหรับขั้น max นะครับอยู่ที่ สามพัน ครับผมตอนนี้อัพ max สุดเลยนะครับ damage ของพี่แกนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับเอ่อการ cooldown เนี่ยอยู่ที่ สิบห้า หน่วยด้วยกันหรือ สิบห้า วินะครับระยะอยู่ที่ เจ็ดสิบสองนะครับสามารถโจมตีตัวแอร์ได้ด้วยนะครับทีนี้นะครับเรามาดู damage แบบ max กันบ้างนะครับถ้าเกิดผมกด buff เออร์วินเนี่ยครบสี่ buff ด้วยกัน damage ของพี่แกจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับอัพไปสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็อยู่ในช่วงนี้อีกทีหนึ่งครับวางไปครับผมแล้วก็อัพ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 โอเคเดี๋ยว <laughs> เงินไม่พอฮัลโหลลองเงินก่อนงั้นเรานะครับมาดูในส่วนของการ buff damage กันเลยแล้วกันกด buff ครั้งที่หนึ่งนะครับอันนี้อัพ max นะครับอัพครั้งที่หนึ่งครับอัพครั้งที่สองนะครับอัพครั้งที่ <laughs> เดี๋ยวมองไม่เห็นอัพครั้งที่สามนะครับและอัพครั้งที่สี่นะครับ damage ของคูไม้นะครับแบบ max เลยนะครับอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน นะครับเกือบ สี่หมื่น เลยเพื่อน สี่หมื่น นะครับแล้วสามารถโจมตีตัวแอร์ได้วงนะครับหรือระยะการโจมตีเนี่ยกว้างมากเลยครับสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง นะครับ speed เนี่ย cooldown นานพอสมควรนะครับสำหรับการรีวิวนะครับตัวละครอย่างคูไม้นะครับถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรนะครับราคาเนี่ยยิ่งอัพนะครับยิ่งได้ damage ที่มากขึ้นนะครับถือว่าคุ้มค่าสำหรับตัวผมนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าจับตามองและหามาลองเล่นกันมากๆเลยครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ออกมาเร็วๆนะแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ววันนี้สวัสดีครับ